สมัยนั้นเฮียนหนังสือตี้ไหนสมัยนั้น
ก็เฮียนบ้านหนองบัวไข่หั้นล่ะ จั้น 1 แต่อันน่ะ มันสวกน้ำ
เย้
มาขอตี้ป้ออี่แม่กะ อี่ป้ออี่แม่ว่าบ่หื้อไปละ เดี๋ยวอย่าลูกข้าเจ้าอย่าไปต๋ายนะนี่ ผ่อหัวเลือดย้อยเลือดย้อยนี่
เพราะอะหยัง
ฮะ
เพราะอะหยัง
ป้อใหญ่ยอดกับแม่ใหญ่ไหลนี่เนาะ
บ่เพราะอะหยังบ่เฮียน
บ่ได้หยังอะ ก็ไปเที่ยวห้องน้ำมา แล้วก็เปิ้นว่าเยียะหยัง อันเด็กหญิงฮอมนี่ อย่า อันไปเยียะ
อันนี้สมัยกี่ขวบ
ก็เข้าโรงเรียนมา 4 ขวบก็ 7 ปี๋หยัง
ไปเฮียนตึก ป.1
ป.1
ได้กี่วันเนี่ย
ไปได้เดือนกับ 15 วัน ก็หัวแตกนี่ นี่ ผ่อหัวนี่ นี่
แล้วบ่ไปเย็บอะนะ
บ่ได้เย็บได้หยัง มันก็มาผ่อนี่ก็นะ อี่ป้ออี่แม่ว่า
ครูก็ไปโต้ษอี้นั่นน่ะ
ครู
ก็เลือดเลอะไหลบ่เสี้ยงอี้นั่นน่ะ บ่หยุดอี้นั่นน่ะ
อย่าหื้อไปหำเก่า อย่าหื้อเด็กหญิงฮอมไปหำเก่า โอ้ย แม่บ่หื้อไปเลย อี่ป้อว่าบ่หื้อไปเลย อี่ป้อนี่มือปืนนะ เขายิงจะเข้านะ ปืนนี่ลัวะหมดแล้ว เปิ้นยังต๋ามแค่ไปส่องขนุนตี้นี่นี่
ข้ามมันแจ
พระตั๋วนั้นนะ คนในมาก็ขายอย่าเป๋นแสนบ่นะกะ
ข้ามมันแจ ยิงบ่เข้านี่
ก็พระเปิ้นมีอะ ตั๋วตะอี้นี่ตั๋วนี้
เย้ พระอะหยัง
พระอะหยังบ่ฮู้ไทย
พระกี่ข้าวหลามก่อ
พระไทย พระเหล็กไหล
ฮะ
ไอ้โหลมันหนองบัวไข่นั่นนะ ในไหลอย่างนี้ เอาไปยิงเป๋นแถวตี้นี่นี่ พระตั๋วนั้น พระตั๋วตี้ป้อนี่ปืนบ่ออกเลย พระหมู่นั้นปืนออกหมดอะ ปาลูกไปนอนจ้าหา
แล้วมีปี้น้องกี่คนอ่ะ
ฮะ
มีปี้น้องกี่คน
นะ หนึ่ง ป้าคำ สอง ป้าซอย สาม ป้าฤทธิ์ สี่ ป้ารัตน์ ห้า ลุงโต หก ลุงหลอน เจ็ดคน ถึงลูกหล้าเนี่ย
อันนี้ลูกหล้า
ลูกหล้าหมู่ ได้อยู่บ้านเลย
ลูกหล้าขัวฮอมนี่เขาฮ้องเปิ้นก็จื้อฮอมไปเนาะ
ฮอมอี้แล้วก็เขาบ่จะฮอมหยังหื้อ จะมีหยัง
แล้วปี้น้องนี่ยังเหลืออยู่ก่อ
ก็บ่มี ก็เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียวนี่นะ
คนเดียวเดียว
แล้วสมบัติพัสถานเขาตึงบ่ปันบ่ปุ้นหื้อเลยนะ
เขาเอาอ้อมเปาะอ้อมปอยปี้ลูกหลานมาหนองเสี้ยว วันมาปี๋ใหม่ก็เอาเข้ามาหื้อคนตะอี้
กระจัดกระจายอยู่คนตี้คนตาง
อยู่คนตี้บ้านหนองเสี้ยวปุ้นกู้นึ่ง บ้านหัวเมียงนี่กู้นึ่ง
บ้านหัวเมียงนี่ใผ
บ้านหนองปุ้น ฮะ
บ้านหัวเมียงนี่ใผ
ก็ป้าคำก็ต๋ายไปละ เมียผู้ใครเนี่ย
ฮะ
ตี้ไอ้หมุยไอ้ไม้ แม่ใหญ่อีปูเนี่ย เป๋นใหญ่อะ
อ๋อ
ใหญ่ อันนี้ก็ ได้พระตั๋วนั้นน่ะตกมา ไหลมา คุบไปหื้อป้อ ไปหื้อปี้ หื้อลุงโตนั่นน่ะ ไอ้โต กูใค่จะบ่อย่าบุบอย่าฆ่าแล้ว พระตั๋วนี้มันหนีเก่งนะ หนีไปซะแล้ว เปิ้นไปอยู่ลำปาง ลุงโตไปอยู่ลำปาง เฮานอนอยู่บ้านหั้น เปิ้นไปได้เดือนนึ่งลุงโต อะหยังฮู้ตกแล่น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  ผ่อดูเอี้ย พุทโธ่ เปิ้นสู้นะ เขายืมไป เขาหื้อนา 2 ไร่ เอามาซื้อควายซื้อล้อขี่ ควายก็ต๋ายห่า แต่ก่อนนั้น ลุงโตว่าบ่ได้หยังอะเนาะ อีหล้า ก่อนเฮาเก็บได้เนี่ย พวกกี่แสนบ่ฮู้มันเดี๋ยวนี้ พระตั๋วนั้นนะ
แล้วไปปั๋นปูนหื้อปี้อะ
ฮะ
เอาไปปั๋นปูนหื้อปี้อะ
ไปปั๋นปูนหยัง ป้อเลี้ยงพัดยืมไปก้าพิณนั่นกะ มันหนองมองไข่นั่น ลูกผู้อันนั่นนะ ลูกป้อเลี้ยงอ้วนนะ
ยืมไปแล้วหายแซ็บ
หายแซ็บ หายไปแล้วว่าหาย ยอมหื้อนา 2 ไร่นั่น เอามาซื้อล้อซื้อควายได้หรอก
อ๋อ เอานามาแลกพระ
เออ เอานา ก็บ่เอาหยังมาหื้อ เขาเอาหยังหื้อเฮาอะ
โอ้ ก็ดีกับพระองค์ตะอี้ง ได้นาไปเป๋น 2 ไร่
เออ นา 2 ไร่
เออ
ลุงโตก็ขายกิ๋นคนเดียวอย่างกะ ได้หยังเนาะ ต๋ายไปแล้ว ลุงร้อนนั่นก็ฆ่าเขาฆ่าสะพานบ้านหนองไข่นี่ เป๋นลูกน้องผู้นายสายตี้เปิ้นก้าไม้ไปนะ ผู้นายสายข้ามๆ นะ อันตี้ผู้ลังนะ น้องผู้ลังเนี่ย ใจ้มาเยี่ยมล้อ ก็ยิงมีดใหญ่บ่หื้อเปิ้นข้ามนะ เขายิงนี่ ยิงเขาเนี่ยบ่เข้า เขาแตงมีดสองคมเนี่ย ห้อยเข้าหูนี่ ห้อยเข้าต๊องน้อย เข้าหน้าอกนี่ ก็นี่ก็ผ่อไปปืดผ่อกั๋น ตำรวจปืด เลียด โอ้โห เปิ้นข้ามปืน บ่ข้ามมีด ได้นั่นเนาะ ใผได้พระตั๋วนั้นออกไป อีป้ออีแม่ก็ไห้ อีป้อแป๋งก้างละหมดแล้วนะ ก็ลำไยไง
แล้วบ้านเก๊าบ้านกกนี่ บ้านหนองอยู่หมู่หยังนี่
หมู่ 2
อยู่แถวใด ตางใด พงใด
ตังเหนือไปหิมต๋าสุดแท้ ตังหิมตรงไปตี้หิมบ้านตี้ ตังบ้านปากหยางไปแน่
อ๋อ ตังเพ่
เขาหั้นนะ ของเขาตี้ตัดมัวบ้านปากหยาง
แล้วยังมี แล้วใผแตนเฮียนอยู่เดี๋ยวนี้
ก็มาแพ่ไอ้หนนี่น้อย มาอยู่กับป้าคำ ตูบจะ เฮ้อ มันอย่างน้อย เนี่ย น้อยอย่างนี้ก่อนกัน น้อย สองเส้น
แล้วไปหลงคารมไอ้ปี้มันได้จะได ปี้หยังก็ ใผก็
ปู่โอม
ปู่โอม
ก็ชูปุ้นนะเจิงนี่ นี่
ฮะ
ยานโป่งหนองไข่ เอ้ย โป่งลุ่มป่าเหี่ยวนะ
เออ
อันปุ้นนะเจิงว่า แม่ฮอม เอ๊ะ มีหยังพ่อง อัน เห็นอ้อมกวางไปตึงวันน่ะนี่นะ
เอ๊ะ
ยังบ่ยังกลับไปแล้ว ไปพบเห็นอ้อมบนก็มีอยู่ผู้เก้าสูงที่เนี่ย
เออ เออ เออ
แต่ผู้อ้อมนั่นน่ะเขาจู้คนไป
<laughs>
ไปตึงวัน
เออ ไปต้าวควบใส่เขาก้า
ฮะ
ไปต้าวควบใส่เขาก้า
บ่ บ่ได้ต้าวได้หยัง เขาเนี่ยจะได้หมวก เขาไปเสาะควาย
นั่นแหละ แหละ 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 หันเปิ้นมีควายหลายอีกนั่นน่ะ
เออ บ่ใช่มีควาย บ่ใช่มีหยังอะ มีนาตี้ไร่อะ นาตรงปงนี่นี่ เหนือมานั่นน่ะ เหนือสะพานนั่นน่ะ ก็ไป ถึงวันผูกมา ไปแอ่ว โอ้ ไอ้ปี้มาอย่างนี้ มาแอ่วหาน้อง
นั่นแหละ แหละ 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 แหละ
อันไผบอกเขาเลย ลุงไข่อีน่ะ
เย่ ปู๊นไปแอ่วหาบ้านหนองปู๊นลี่
เออ แอ่วหาบ้านหนอง
เออ เลย
มีรถนะเดินลัดนี่
เออ ลุงไข่นี่คนบ้านไหน
ฮะ
ลุงไข่คนบ้านไหน
ก็คนบ้านนี้แหละ ลูกผู้แค่อ้อยอะ
เออ
เกิดนี่เป๋นเนี่ย
เออ เออ เปิ้น อันนี้เปิ้นปากั๋นไปแอ่วหาเอตนา
นามสกุลใจปอด
เออ
ใจปอดกะลุงไข่ว่า อันนี้นามสกุลอย่างนี้เอี่ย ของประไพอี เปิ้นว่านะ ถามเปิ้น ถามว่าป้อละอ่อนหมู่เนี่ย นามสกุลหยังไอ้ปี้ อันนามสกุลทองประไพอี แล้วก็น้องอย่าหื้อปี้อยู่ก็ โอ้ เนาะ เอี่ย น้องก็ได้อัน ไอ้น้องมีแฟนไหนพ่องอี น้องติดเขาปุ้น มันแม่สลอยปุ้นอีนะ อันน้องบ่จะเอาจ้าปี้ ไอ้ปี้กลับบ้านเต๊อะ บ่กลับ เดี๋ยวก่อนผูกมาไปแหม ผูกใครไปส่ง ใคร น้องบ่จะเอานะ น้องอย่าเอามันแม่สลอยปุ้นอี
นั่นแหละ แหละ แหละ เปิงใจ๋ปุ้นอีตนา
แม่สลอยนั่นเปิ้นบ้านดีเปิ้นดีอยู่เนาะ เฮือนหลังว่าง เสาเฟ่ๆ เนี่ย
แล้วไปหันบ้านเขาละกา แม่สลอยนั่นแต่ก่อน
หันละ เปิ้นพาไปละ
เออ
เปิ้นมีรถเก๋งคันนึ่ง
โด้
ไอ้ปี้นั่นนะ ไอ้ปี้ไปปาน้องไปลงตี้ไหนนะ ไอ้ปี้ก่อยขับไปละ ไอ้หัวกั๋นไปตางนะ
ไปกั๋นสองคนนั่นนะ
สองคนน่ะจ้ะ
นั่นแหละ แหละ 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 แล้วเขาบ่ยุบบ่กำหยังกะ
บ่ยุบบ่กำ
แหละ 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 แหละ
เขาก็ซื้อ เปิ้นซื้อกระโต๊ะกั๋นอีก อย่างนี้กระโต๊ะ
เออ
อู้กั๋นไป ให้หัวกั๋น น้องบุญอันแว่บ้านนี้เนาะ แว่อัน เฮาซื้อกับข้าวไปกิ๋นตี้แม่เนี่ย แม่เปิ้นก็
เอาไปกลับนี่สลอย
บ่กลับ
ไปนอนบ้านเปิ้นบ่อินทนา
นอนกับแม่ นอนตวยน้องเปิ้น น้องเปิ้นมีคน น้องหญิง อันอายุ 17 อี้น่ะ อีน้องนั่นนะ อีน้องนอนกับยาย ไอ้ปี้น่ะ ไอ้ปี้นั่นว่า นอนตวยยายน่ะ ยายจะกลับวันนี้เอี้ย ไอ้ปี้ขี้คร้านปากลับ คือมานอนสักคืน โอ้ ปี้เฮามานอนแล้วกะ ค่ำของจะมันเฮากลับแล้วเนาะ
แล้วอีป้ออีแม่ยังไปกับบ่าวจะดีน่ะ แต่ก่อน
คือไปดีกะ เปิ้นก็ไว้อกไว้ใจ๋นะกะ
นั่นแหละ แหละ แหละ
เฮาซื่อ ป้อแม่ก็ซื่อตวย ถ้าคนใจ๋บ่ซื่อ ป้อแม่ก็บ่ซื่อ ใค่หัวกั๋นอู้กั๋นไป ใค่หัว ถ้าปี้บ่เอาน้องมาส่งก็ ปี้จะหื้ออยู่เฮ้ย น้องจะอยู่ไหนอะ โอ้ น้อง
ไอ้น้องเปิงใจ๋บ่าวหัวเมียงเปิ้นอี้แหละ
น้อง บ่ใจ้ว่าเปิงใจ๋หัวเมียง ถ้ายังมีแฟนน่ะนี่ ห่วงแฟนน่ะนี่ บ่ น้องจะหนีปี้ น้องจะอยู่กับปี้ให้ละ ใค่หัวติ๊กๆ ไอ้นั่นนะ เดี๋ยวนี้เขาว่าโทรมา เปิ้นว่าเปิ้นต๋ายละ ถ้าจะจุ แม่เปิ้น ยายเปิ้น นี่